สวัสดีค่ะ
ไอ้สูงค่ะ
วันนี้ก็มาพบเจอกับน้อง Buakaew KengTung กับน้องหอมนะคะ บอกได้คำเดียวตอนนี้หอบ
เจ้าหัวเขาที่เมื่อไหนอยู่ติดรอย
เออ อยู่เหนือลอยกันค่ะแต่เดี๋ยวนี้
เขาอย่าเขายางมา
เออไปสร้างสังเกตไว้
อ่ะเขาสัมเป็นสร้างทางนะ ไม่เชื่อทางนะ
สังเกตไว้
โอ้
ส่วนก็สังเกตไว้ เออเมื่อไปน้ำปูงก็สังเกตไว้จำตัง เออมาที่นี่ก็สังเกตไว้จำตังแห้ง
มันถูกรีเหมือนไหนอ่ะ
ใจมันที่บอกว่า เออซื้อสังเกตใหม่ละเย้าว่าอันนี้มันเก่าเย้า
มันหมามีเฮียงเย้าอ่ะ
<laughs> คือ เออวันนี้นะคะเรามาเที่ยวกันว่าแต่จะไปเที่ยวที่ไหน เราติดตามชมได้เลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่มีภูเขาลำธารและน้ำตกนะคะ ฟังดูเสียงน้ำตกได้ยินแล้วเนาะเออ
สอสอสอ
แต่ประเด็นตอนนี้คือเราแว้นมาแล้วมอไซค์เสียระหว่างทาง ว่าแต่อะไรยังไงเข้าไปติดตามชมวิวบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะเป็นเข้ามาสักพักหนึ่ง อันนี้ก็ถึงแล้วนะคะ นี่ และที่ตรงนี้เนี่ยอ๋อน้องแก้วบอกก่อนนะว่าเขาเอาเออรถยนต์มาได้นะคะ คือตอนแรกน้องแก้วคิดว่ารถยนต์มาไม่ได้ก็เลยเอามอไซค์มาสุดท้ายเออ คือเกิดอะไรแบบไม่รู้เลยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ นี่ วิวบรรยากาศอย่างสวยงามเลยค่ะ คุ้มที่มาใช่ไหม <laughs> และแล้วอันนี้ก็จะ ข้ามลำธารไปนะคะว่าแต่ข้ามยังไงอะ
โอ้ยมันมีตีเล่นมันมีสุดแล้วนะ
อ๋อตังตังนา
บอกเขาแล้ว อ่าไปติ้ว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 
เออ
เอาตัวผมปั่นนี่
<laughs> และแล้วตอนนี้
ไปแล้ว
ก็ขายของนะคะ ที่ตรงนี้ โอ้มีมาลา มีตำส้ม มีช่างกะกอยหน่อมีมาม่าตำมีไข่มีข้าวโพด
มีสามโตมามาสาม อันอันนี้หมูย้อยนะแหนมตกไปเนี่ย
มียำหมูยอมีเอ่อ
อัน นี้อันแดง
หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ขนมก็มี เป็นไงสภาพ เจ็บตัว <laughs> คุ้มไหม ไม่ เราจะ เราจะถ่ายน้ำตกเธอ นี่น้ำตกอยู่ทางนี้นะคะ น้ำตกอยู่ทางนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือลำธารแบบ เอาให้ทุกคนมา นั่งชิวๆเล่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนั้นเนาะ
แล้วสวน
ข้างบนนั้นก็จะมีที่สำหรับไว้มอเตอร์ไซค์อีกต่างหากนะคะ จะเอามาไว้ฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปไว้ตรงนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาซุ้มนั่งก่อนนะคะ ทุกคน วิวบรรยากาศก็คือตีนภูเขาเลย สภาพคือตีนภูเขาเลยนะคะ เนี่ย ดู สั่งของก่อนแป๊บนึงแล้วก็ไปนั่งก่อนนะคะ
อ๋อโคไข่เล่าอะไรแล้วก็เขาย้ำอ๋อน่ะ
อ๋อเขาบอกว่าเมนูยำไข่ดาวนะคะเออเอาเอาปอยหนึ่งเออ เรามาเราดูว่ายำไข่ดาวคือยังไงนะคะ
ไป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 
รอดูรอดู อ่าประมาณนี้ก่อนนะคะ มันก็จะมีสะพานข้ามมาแบบนี้นะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล Hey you <laughs> ก็ซุ้มก็จะมีแค่สามซุ้มนะคะ นอกนั้นก็นั่งนั่งบนหินที่ลูกใหญ่ๆแทนนะคะ
จำหนังวะ ใจ
อันอันเถงนี่ก็ซ่าสั่งอืออาดอืออาดไว้เลย <laughs> อินซันเนี่ยอินซัน
เฮ้ยมันเสียอะไรกัน
เนี่ยต้องเออแขกต้องเลยมาเมเถงแนวหนึ่ง
อันเนี้ยไม่ใช่หนังเนี่ยกินประกาศเยอะ
<laughs> จริงต้องการเอาปอกเฮือนอะไรกันอ่ะ
คือหนังไปนี่ขาวเล่นน้ำไม่เหี่ยวหรอ
อืม อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเสิร์ฟนะคะทุกคน เหล็กเสิร์ฟของที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เหล็กเสิร์ฟ
ต่างเขาวะเนาะ
หอมจะมาเป็นเหล็กเสิร์ฟไหมวันหนึ่งห้าสิบ
ว้าวว้าวว้าวกัน ไม่ไม่มาแล้ว
ว้าว ทำไม
มาตังมันหยาบมา
โอ้วันหนึ่งหนึ่งหมื่นมาไหมโอ้มาเสิร์ฟเขากันนี่
เหมือนเงินไทยมา
เอาเลยเอาเลย โอ้
ว้าว
ย กินเลยเอาเลยแตงแตงเตาแตงเตาจริงถึงว่าของแตงเตาค่ะนี่ภาษาไทยห้องไหนฮะ
แตงโม
อีช่างก่อ แตงโม แตงโม
แตงโม
แตงโม
โอ้
จือสร้างหมา
มาใจ ผู้อยู่แต่ว่ามาต่างๆลืมแล้ว
ลืมลืม
ตามันหยาบ
หอมหอมบ่าวผู้บ่าว
ก็ชวนมาถามอีก
เยอะ เฮ้ยเขาไม่เคยมาจำเฮาอ่ะเขาเคยมาก็เลี้ยวอ่ะฮัลโหลเนาะ
ว่าวันเดียวกันก็อย่ามีเข้าใจน้ำนะ
อย่าพี่เข้าใจพี่ใส่มาเข้าใจน้ำ
เข้าใจน้ำกับอะไรอยู่เราใช่ไหมเอ้ย เขาก็ไปบอกเขาว่าสมมาจับกันถึงก็เป็นไร
เออแล้วบ่าวเขาโดนมีไหน
ไม่มี สมใช่ไหม
จอกจำตา ตั้งคิดต้องหายจำตา
เจ้าใส่ของเซวาใส่บัตตัก ตามันหยาบ
โอ้เนาะเป็นคุกเป็นข้างเลยเนาะเออตังอย่าปะคิดต้องจำตังเอาอ่ะเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถึงเต่าแล้วนะ ไม่มี แดงเต่า
คิดต่อ
เอาไปนะเราแข้งหายแข้ง
เออกินด้วยถามว่ามันเจงนำแท่งนี้มันบอกเฮิร์นมาหน่อยนั่นเนอะ
นอนนี่อะไรอยู่มันเกี่ยว
อ๋อเออเออมันนอนจมหมันเขาถึงนึงนั่น
เอาพามา
เฮ้ยผู้บ่าวหมันมีนึงนั่นวะ
อ้วว่ามา
อ๋ออูซ่ากูบ่าวเขีย
ของหูกำมา กำเคกำมาหูกำเค
เฮ้ย ปลาลายังดูบอกใครไรหลูเคยเขียวนะ
กับความยิงเขาอะ
อันที่หันอยู่ตะเหลียวนี้นั่นก็เป็นเมนูที่เฮาสั่งมื้อนี้ค่ะ ก็ที่มีมาลาแล้วก็ตำส้มค่ะ หน้าตามาลาก็อาสั่งที่เผ็ดๆนะเนาะ แล้วอันนี้ก็ที่เป็นยำไข่เล่าอันที่ว่านั่นค่ะ เป็นไข่จืนแล้วก็เอามายำค่ะ แล้วก็อันที่หันอยู่ตะเหลียวนี้ก็ที่เป็นยำหมูยอค่ะ หน้าตาอาหารของเฮาที่เฮาสั่งมาในวันนี้ถึงเสกก็ที่เป็นประมาณนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะคะ ก็จะมีคนมาประมาณนี้เนาะ จะถ่ายผ่านๆให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็ถ่ายเยอะไม่ได้ เพราะว่า มันมีเพลงนะคะ ติดลิขสิทธิ์เนาะไม่ได้นะคะ นี่ แล้วก็กินกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะกลับแล้วนะคะอ่ะคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ เป็นไงหอมนวลความรู้สึก ครั้งครั้งสุดท้าย
เนี่ย
<laughs> บายบาย
มาแทงเอา ดีมากอะ
บีมากกันก่อนมาทางปีนี้นี่บายบายเอา
ดีมากเบาๆมา
<laughs> ปีนี้เลยบายบายเอา
แล้วแล้ว
เร็วเอาหอมนวล
มันเรียกเขายุบ
เรามาเข้าห้องน้ำนะคะ ที่นี่เขาจะมีห้องน้ำตรงนู้นเนาะ และจะให้ทุกคนได้ดูนี่
อะไร
อันนี้คือท่อน้ำนะคะ ท่อน้ำเนาะ ลงไปที่ เครื่องจักรข้างในนี้ อันนี้เครื่องจะเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้านะคะ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ผลิตไฟฟ้ามายาวนานแล้วนะคะ เป็นสิบสิบปีแล้วมั้งอืมนั่นแหละ นี่นะคะ รอบๆก็จะประมาณนี้ เอ่อที่เรานั่งอ่ะคือลำธารข้างล่างนะคะ ข้างล่างนี้ยาวลงไปเลย แต่ข้างล่างตัวนั้นอ่ะเขาจะจอดรถเนาะ ที่จอดรถเนี่ยเขาเปิดเพลงเสียงดังมาก แล้วก็เป็นเพลงแบบติดลิขสิทธิ์นะคะ ก็เลยแบบเออไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกในการถ่ายมากนักสักเท่าไหร่ ก็จะมาถ่ายวิวบรรยากาศอันนี้ให้ทุกคนได้ชมนะคะ อันนี้คือบอกบอกได้คำเดียวว่ามันคือในป่าเลยนะ อืม ในป่าเลยนะคะ ประมาณนี้
ผมมีห้องน้ำเตง
นำ
อยู่ในน้ำ
<laughs> สภาพ อันนี้จะเป็นวิวบรรยากาศนะคะ เป็นลำธารที่มีก้อนหินเยอะๆนะคะ บรรยากาศมันก็จะมีประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ดีหน่อย ไกลกว่าที่นู่นหน่อย มันก็จะไม่ค่อยมีเสียงเพลงมารบกวน มันจะมีเสียงธรรมชาติมากกว่านะคะ
ตรงนี้
หาอะไรคะ
ลองไปฮะหาไปที่เฮียลองไปที่
อู้อู้อู้เฮ้ยเฮ้ยไม่
อะไร แค่จับ
ไม่ไม่ใช่เออมาหินมันสั่นงื้องื้องี้กันกะ
เหรอ
เออ
ตรงไหนวะ
หอม จับได้อะไร
เอา
จับได้ผู้บ่าวสักคนไหม แหม น้องเขาจะถ่ายรูปค่ะเรามาด้วยกันเราจะถ่ายรูปนะคะเอาไหม
หมด
ดูสภาพดูสภาพนาง ถ่ายรูปไหม
ไม่อ่อนแค่
เออนี่เมลูออนอันนี้บอลูออนอันนี้ลึกๆของเขาสองก้อย
โอเค ลูกมาจ่ายแม่
อ่า
แม่ไม่อีกเลย
เมนี่เกมป้อนหมูเหรอ ไหนกันแล้ว สวยแล้วสวยแล้ว ไกลๆหน่อยจะถ่ายรูปให้นางนะคะอ่าฮะ แล้วตอนนี้เราก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะกลับบ้านเนาะ นี่ สาวๆเดินแบบไม่หันหลังเลยสงสัยอยากกลับมาก นี่ทางนี้จะเป็นวิวน้ำตกนะคะทุกคน นี่ ถ้าเราไม่อยากเอา เอาข้ามเอามอเตอร์ไซค์ข้ามน้ำก็เอาไว้ที่ตรงนี้ได้นะคะนี่ดู
เนาะ
สาวๆฮะ เออกินเมื่อจำตาน่ะเมื่อเราเมื่อกี้เฮิร์นเฮาแทงอะเป็นโป่งอะ
ไปเลยเขา
ก็เมื่อกี้กินเฮิร์น
แม่ไปกินให้เขา
อ๋ออีเมนที่เมื่อกินเฮิร์นเฮาอ๋อเออเออเออ
ให้กินปลาหลังข้าวเลย
<laughs> กินเฮิร์นปลาหลังข้ามเลยวะ โอเคโอเคขอกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน และแล้วตอนนี้โนแก้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกว่าที่จะมาถึงบ้าน ทำเอาหอบเลยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นลอยไม่ได้มันก็เลยไปเสียกลางกลางกลางลอยเนาะแล้วพอเอ่อเสียแล้วเราก็เอาไปฝากไว้พอฝากไว้แล้วขึ้นไปเล่นน้ำพอเล่นน้ำเสร็จก็จบจะกลับบ้าน สตาร์ทไม่ติดคิดว่าปลั๊กเสียอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอืมเสีย ไม่ใช่ไปซื้อมาเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ เอ่อจนเราต้องแบบเอ่ออะไรแงผลักกันไปนะผลักกันคนหนึ่งเอ่อ เอ่อภาษาเจ้งตุงเขานี่เหมือนที่เขาว่าก้อนหนึ่งง้ำโฮสังเกก้อนหนึ่งอีตั้งหลังอีกค่ะอาโหลคลิปนี้นี่ยอมรับว่าลำบากลำบนเต้ๆอ๋อเนาะ ถ้าว่าไปเมื่อแอวแล้วเจอที่นี่เอ่อใครเบอร์แทงกำเดียวอ่ะโอ้คือแบบมันลำบากใจแล้วก็มันรู้สึกว่าเอ่อตั้งเปียวมันหายกับซึ่งว่านั่นน่ะเนาะอ๋อก็เจอที่เพียวเพื่อนอะไรนี่ไงค่ะนี่น้องนุ่นยังตึ้งสู้อยู่ <laughs> ยังหมายเต๋อ <laughs> ก็มาแต่โลกแดงเออ ก็สำหรับคลิปนี้นะว่าแกก็ตีป้าขอลาปีๆน้องๆเฮาไว้กะอีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นน้อง Buakaew ผ่องค่ะตัว อีอีจนเอ่อเล็บมืออันติดติดนั่นเหลือแค่สองนิ้วก็ยังค่ะแต่เดี๋ยวนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะปีๆน้องๆเฮาค่ะ